ต่อไปขอเรียนเชิญท่านสวัสดิ์ สมัครพงศ์ครับ
กับกลับเรียน ประธานสภาที่เคารพ กับผมสวัสดิ์ สมัครพงศ์ในฐานะวุฒิสมาชิก ต้อง กราบเรียนว่า วันนี้ได้เกิดอาชญากรรมทางสังคม คือในเรื่องของการปราบปรามเรื่องยาเสพติด ยาไอยาอีและยาบ้า ก็ ขอให้ รัฐบาลได้ปราบปรามให้เด็ดขาด คงถึงทำถึงเรื่อง ท่านนายกรัฐมนตรี ต้องยอมรับว่า วันนี้ภัยของโควิดเนี่ย ทำให้คนส่วนหนึ่ง หันไป ไปเล่นเรื่องยา ซึ่ง การกำหนดปัญหาต่างๆนั้นต้องยอมรับว่าประชาชนนั้นเครียด วัยรุ่น ตั้งแก๊งตั้งกวนเสพยาอี ในส่วนที่กลุ่มชาวบ้าน พ่อฆ่าลูก ลูกต้องฆ่าพ่อฆ่าแม่ เพื่อที่จะหายาบ้ามา มาสูบ ไม่ได้ดังใจก็ต้องใช้แรงใช้ ซึ่งน่าเวทนามาก ในส่วนของ คนหนุ่มสาวที่อยู่ชนบท ก็ ใช้มวดเซ็ก เราจะเห็นหน้าในข่าวทางทีวีเกือบทุกช่อง นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็อยากจะฝากถึง รัฐบาล ซึ่งก่อนที่จะสายเกินไป การแก้ไปโควิดก็แก้กันไป แต่ภัยทางสังคมซึ่งมันเป็นด้านกลับกันเนี่ย ต้องมาช่วยกันครับ เพราะการตอนนี้การซื้อยาบ้าเนี่ยเม็ดสามสิบบาท ซื้อเหมือนกับ ซื้อร้านของชำได้ แล้วก็ มี เจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้อง เกือบทุกที่ ก็อยากฝากถึง ให้ปราบปรามอย่างรุนแรงและยา ซึ่งจะแก้ปัญหายาเสพติดได้ เพราะฉะนั้นภัยยาเสพติดวันนี้เนี่ยสร้างอาชญากรรมร้ายแรงให้แก่ทางสังคมไทยเป็นอย่างมาก พ่อต้องฆ่าลูกในการเพื่อที่จะ ไม่ให้ลูก ป้องกันตัวเอง แล้วก็เดินเข้าคุกเข้าออกเข้าออก ลูกต้องฆ่าพ่อฆ่าแม่เพื่อที่หวังเงิน มาซื้อยาเสพติด แล้วก็หนุ่มสาวต่างๆ ทั้งคุณยายคุณป้า ก็ยังเป็นปัญหาในเรื่องของหัวไร่ไปนา คนหนุ่มสาวเดินเข้าออกคุกอย่างว่าเล่น เพราะฉะนั้น ในขณะที่แก้ปัญหาในเรื่องโควิด ก็ต้องแก้เรื่องนี้ด้วยก็อยากฝากถึงรัฐบาล นะครับขอบคุณครับ